คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเขาเดินเข้ามาในห้อง แล้วทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาโดยอัตโนมัติ ทั้งที่เขาอาจจะไม่ได้ดูดี ไม่ได้พูดเก่ง ไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวที่หรูหราดูแพง แต่เขากลับมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ผู้คนต้องจดจ้องไปที่เขา เขาเป็นคนมีออร่า เขาเป็นคนมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่ผู้คนอยากเข้าใกล้ อยากฟังในสิ่งที่เขาพูด และรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ๆเขาค่ะ สิ่งนี้เราเรียกมันว่าเสน่ห์ และมันไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหน้าตา ไม่ใช่เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ไม่ใช่เรื่องของตำแหน่งหรืออำนาจ แต่มันคือพฤติกรรมธรรมดาของเรานี่แหละค่ะ และมันคือพลังงานที่เราส่งออกออกไปหากับผู้คนโดยธรรมชาติ และวันนี้ค่ะ ครูเก๋จะพาคุณไปเจาะลึก ห้า นิสัยที่คนมีเสน่ห์มักจะทำโดยธรรมชาติ ซึ่งถ้าคุณฝึกฝนและนำไปใช้แล้วแล้วก็ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าดึงดูดได้ทันทีเช่นกันค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำ ไม่ต้องทำพยายามแบบฝืนตัวเองสุดๆ และก็ไม่ต้องเป็นใครคนอื่น นอกจากการที่คุณเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละค่ะ คนที่พยายามเป็นคนอื่น คุณจะเป็นได้ไม่นาน และที่สำคัญมันจะดูเฟกและเสแสร้ง และมันไม่เป็นธรรมชาติค่ะ คนมีเสน่ห์ที่แท้จริงต้องเป็นตัวเอง ต้องมีความเป็นธรรมชาติซ่อนอยู่ค่ะ ข้อที่หนึ่ง นิสัยแรกเลยที่สำคัญมากของคนมีเสน่ห์ นั่นก็คือเขาจะเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูด คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิด ว่าถ้าอยากจะเป็นที่สนใจแล้วแล้วก็ เราจะต้องพูดให้เก่ง เราจะต้องเล่าเรื่องให้สนุก เราจะต้องเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาจ้อจี้กับคนอื่น แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่มีเสน่ห์มากที่สุด กลับเป็นคนที่รู้จักฟังค่ะ พวกเขาไม่ได้แค่พยักหน้าให้ดูเหมือนรับฟัง แต่พวกเขาตั้งใจฟังจริงๆ พวกเขาจับประเด็นได้เร็ว และก็โต้ตอบได้อย่างเหมาะสมด้วย คนแบบนี้จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า ฉันมีความสำคัญ และนั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้พวกเขาน่าดึงดูดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ คุณเองถ้าอยากฝึกฝนนะคะ เวลาที่คุณพูดกับใครอ่ะ คุณลองตั้งใจฟังเขาก็ได้ ตั้งใจฟังโดยที่ไม่คิดเรื่องอื่น ตั้งใจฟังโดยที่ไม่เอาแต่จ้องโทรศัพท์ ตั้งใจฟังว่าเขาต้องการจะสื่อสารอะไรอย่างแท้จริง หรือบางครั้งคุณอาจจะฝึกด้วยการใช้ภาษากายค่ะ หรืออวัจนภาษา อย่างเช่น การพยักหน้ารับรู้ในสิ่งที่เขาพูด การสบตาเวลาที่เขาพูด การแสดงสีหน้าที่สื่อว่าคุณกำลังสนใจในเรื่องที่เขากำลังพูดอยู่ คุณสามารถทวนคำพูดของอีกฝ่าย เพื่อให้เขารู้ว่าคุณเข้าใจเขาจริงๆค่ะ เห็นไหมล่ะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติ คนที่ฟังย่อมได้ข้อมูลมากกว่า คนที่ฟังย่อมคิดวิเคราะห์ และสามารถรู้จักผู้คนที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างจริงจังและจริงใจ นั่นแหละค่ะ เป็นเสน่ห์แรกที่สามารถแสดงออกได้อย่างเป็นธรรมชาติ นิสัยที่สองของคนที่มีเสน่ห์คือเขาให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าค่ะ คุณเคยสังเกตไหมล่ะ ว่าเวลาที่เราอยู่กับใครบางคนแล้วเราจะรู้สึกดีมากๆ เพราะเขาทำให้เรารู้สึกว่าเรามีตัวตน เรามีค่าและเราอยู่กับเขาจริงๆค่ะ คนที่มีเสน่ห์เขาจะมีมารยาทด้วยนะคะ เขาจะอยู่กับปัจจุบัน เวลาคุยกับใคร เขาจะไม่คุยโทรศัพท์ไปด้วย หรือไม่เอาแต่ไถฟีดมือถือเพื่อดูเรื่องอื่น สุดท้ายเขาก็วอกแวกไปคิดเรื่องอื่น ซึ่งคนแบบนี้จะต้องให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้า เขาจะทุ่มเทสมาธิให้กับคนตรงนั้น และเขาทำให้เกิดพลังงานแห่งการเชื่อมโยงกันได้ง่าย พลังงานแห่งความเชื่อมโยงมันจะทรงพลังมากๆเลยนะคะ และยิ่งคุณทำเป็นประจำมันจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ โดยที่อีกฝ่ายจะสัมผัสได้ว่าคุณมีเสน่ห์ คุณลองดูสิคะ เวลาคุณคุยกับใคร และคุณเห็นว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ลองวางมือถือลงแล้วก็คว่ำหน้าโทรศัพท์มือถือเอาไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่วอกแวกกับการแจ้งเตือนที่จะมีเข้ามาอยู่เป็นระยะ และคุณก็ตั้งใจฟังคนตรงหน้าของคุณอย่างจริงจัง เวลาพูดก็สบตาเขาเป็นระยะ ยิ้มไปด้วยพยักหน้าไปด้วยในสิ่งที่คุณเข้าใจ อย่าขัดจังหวะ อย่าพูดแทรก โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆ แปลว่าเขาต้องไว้วางใจคุณแค่ไหน เขาถึงนำเรื่องสำคัญนั้นมาเล่าให้คุณฟัง และคุณเองก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องสำคัญนั้นของเขา เพียงเท่านี้คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ ด้วยวิธีการที่คุณให้ความสำคัญกับผู้คนนั่นเองค่ะ การให้เกียรติผู้อื่นยังเป็นการให้เกียรติตัวเองอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ นิสัยที่สาม คนมีเสน่ห์มักจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเอง คนเรามักจะคิดว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้คนถึงจะชอบ เราจะต้องเป็นแบบนั้นถึงจะดูโดดเด่น แต่ในความเป็นจริงแล้วคนที่มีเสน่ห์ที่สุด คือคนที่เป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงค่ะ เราไม่สามารถเป็นคนอื่นได้นาน เราไม่สามารถฝืนที่จะไปทำแบบให้ทุกคนพอใจ คุณอาจจะทำได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่คุณเองข้างในนั่นแหละที่คุณจะไม่มีความสุข ดังนั้นคุณเป็นแบบไหนคุณก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละค่ะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นด้วยการที่คุณเป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องพยายามเอาใจทุกคน ไม่ต้องฝืนให้ตัวเองทำเพื่อที่จะให้ทุกคนพอใจ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว และที่สำคัญนะคะ จงมีความมั่นใจในแบบของตัวคุณเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนและให้เกียรติผู้อื่น ต้องเป็นคนที่มีมารยาท และมีพลังบวกที่ส่งออกไป คุณเชื่อไหมคะ คนรอบข้างเขารู้สึกและรับรู้ได้ สิ่งเหล่านี้มันทรงพลังมากๆ และมันจะมีเสน่ห์โดยธรรมชาติเลยล่ะค่ะ แล้วถ้าคุณอยากจะฝึกฝนวิธีการนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ครูเก๋จะบอกว่าอันดับแรกคุณเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เวลาคุณไถฟีดโซเชียลไปเจอว่าคนอื่นซื้อรถใหม่ ได้กระเป๋าใหม่ ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ได้บรรจุเป็นข้าราชการ ได้มีหน้าที่การงานใหญ่โต ได้เลื่อนตำแหน่ง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกโซเชียล มันก็เป็นโลกโซเชียลนั่นแหละค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบตัวเรากับเขาว่าทำไมคนนี้ก้าวหน้า ทำไมตัวฉันยังเป็นแบบนี้ ทำไมตัวฉันยังอยู่ที่เดิม ถ้าคุณจะเปรียบนะคะ ให้คุณเปรียบตัวของคุณเองวันนี้ กับตัวของคุณเองเมื่อวาน ถ้าเมื่อวานนี้คุณสามารถดูแลรักษาตัวเอง ด้วยการออกกำลังกาย วิ่งรอบสนามได้สองรอบ แต่วันนี้คุณกินอาหารคลีนดูแลสุขภาพได้ดีขึ้น และวิ่งรอบสนามได้สามรอบ เห็นไหมคะ คุณพัฒนาตนเองจากเมื่อวานให้ดีขึ้นมาได้อีกสเต็ปหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณแล้วก็ภูมิใจในตัวเอง เห็นไหมว่าครูเก๋จะไม่ได้ฝึกว่าให้คุณน่ะ ต้องยึดแต่เรื่องใหญ่ๆในชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วค่อยภาคภูมิใจ คุณภาคภูมิใจกับเรื่องเล็กๆในตัวเองได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนิสัยแรกครูเก๋เชื่อว่าคุณทำได้อย่างแน่ๆ และข้อต่อไปนะคะ คุณต้องกล้าพูดในสิ่งที่คุณเชื่อ และคุณก็ต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างด้วย ถ้าคุณเห็นว่าแนวคิดนี้ เอ๊ะ มันไม่น่าจะถูกนะ คุณก็ต้องกล้าแสดงความคิดเห็นของคุณออกไป และเวลาที่เพื่อนแสดงความคิดเห็นกลับมา ตั้งใจฟังอย่างพิจารณาว่า เออ เขาสามารถที่จะคิดต่างได้ในมุมมองของเขา เพราะฉะนั้นคุณจะยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองได้ และคุณจะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนิสัยที่สี่ที่จะทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์ นั่นก็คือคุณต้องใช้ภาษากายที่ดึงดูดค่ะ ภาษากายนี้นะคะ ก็ส่งผลต่อความประทับใจแรกพบมากกว่าที่คุณคิดซะอีก คนที่มีเสน่ห์เขามักจะมีท่าทางที่เปิดกว้าง จะดูผ่อนคลาย จะดูอบอุ่น ซึ่งจะทำให้คนอยากเข้าใกล้และอยากจะเป็นมิตรด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสบตาอย่างพอดี ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป สบตาไม่ใช่การไปจ้องตาเขาเขม็งเหมือนจะพยายามจ้องจับผิดนะคะ หรือแม้กระทั่งการยิ้มอย่างเป็นธรรมชาติ รอยยิ้มที่จริงใจผู้คนสัมผัสได้แน่นอนค่ะ หรือแม้กระทั่งการใช้ภาษากายที่เปิดกว้าง ไม่ยืนกอดอก ไม่หันหน้าหนีเวลาคุย หรือไม่ทำท่าทีสีหน้าแบบไม่พอใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันแสดงออกได้โดยธรรมชาติจริงๆนะคะ คุณสังเกตไหมล่ะ เวลาคุณไม่พอใจอะไรบางที คุณอาจจะพูดว่าไม่เป็นไร ปากคุณบอกไม่เป็นไร แต่หน้าตาของคุณนี่มันไปแล้วค่ะ <laughs> มันไปเพราะคุณไม่พอใจกับสถานการณ์นั้นมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณไม่ฝึกที่จะเป็นคนมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดแล้วแล้วก็ คุณก็จะแสดงออกในแบบที่ไม่เป็นที่ประทับใจของผู้คน แต่ก็อย่างที่บอกครูเก๋ไม่ได้บอกให้คุณฝืนนะคะ ถ้าสถานการณ์นั้นคุณไม่ได้ประทับใจจริงๆ คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจจริงๆ คุณก็แสดงออกได้อย่างเหมาะสม หรือเลือกที่จะเฟดตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นๆค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาความรู้สึกของเราไปรองรับกับสถานการณ์แย่ๆทุกอย่างนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วเราจะมีความสุขในแบบของเราค่ะ นิสัยที่ห้า คนมีเสน่ห์เขามีพลังงานบวก และที่สำคัญเขาให้พลังงานบวกนั้นกับคนรอบข้างด้วย คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ชอบบ่น ไม่ใช่คนที่ชอบดราม่า ไม่ใช่คนที่ toxic ไม่ใช่คนที่จะชวนให้คนอื่นนินทาผู้อื่นหรือคิดลบอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่พวกเขาเป็นคือพวกเขารู้สึกดีอยู่เสมอ พวกเขามองทุกอย่างตามสถานการณ์ที่เป็นจริง พวกเขาไม่ตัดสินใคร พวกเขารู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่พวกเขารู้ว่าพวกเขามี limit แค่ไหนที่จะควบคุมสถานการณ์นั้น ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเราควบคุมผู้อื่นไม่ได้ เราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ เราควบคุมตัวเราเองได้ดีที่สุดค่ะ ดังนั้นเขาจะรู้ว่าเขาควรจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ แล้วก็ควบคุมตัวเองให้อยู่ในลู่ในทางที่เหมาะสม พวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีตลอดเวลา แต่ก็รู้ว่าเราจะต้องมองโลกในมุมที่มันสร้างสรรค์ และที่สำคัญไม่ใช่คนโลกสวย บางคนบอกว่าคนที่มีนิสัยพลังงานบวกจะต้องเป็นคนโลกสวยอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะคะ ก็มองโลกในแบบที่เป็นนี่แหละ แต่คุณก็ต้องมองในทางสร้างสรรค์ อะไรที่มันแย่ก็อย่าเอามาตัดสินไปซะทั้งหมด และคุณต้องกล้าที่จะส่งต่อพลังงานดีๆให้กับคนรอบข้างค่ะ วิธีการนะคะ ถ้าคุณอยากจะฝึกฝน ด้วยการฝึกคิดบวกแล้วแล้วก็ อันดับแรกเวลาคุณเจอใคร ให้คุณพยายามมองหาข้อดีของคนคนนั้นค่ะ คุณเชื่อไหมคะ ว่าคนหนึ่งคนมีข้อดีเยอะมาก ลองมองซิว่าเอ๊ะฉันรู้จักคนนี้มา ข้อดีของเขาคืออะไร บางคนเป็นคนรักหมารักแมว บางคนเป็นคนพูดจาดี บางคนเป็นคนจิตใจดีแต่อาจจะปากร้าย หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่คอยแนะนำสั่งสอนเราในเรื่องต่างๆ ผู้คนในโลกใบนี้มีนิสัยมากมายหลายแบบ แต่ทุกคนมีข้อดีในตัวเองเสมอ ดังนั้นข้อเสียของเขามองข้ามไปพยายามมองหาข้อดีของเขาให้เจอนะคะ คุณต้องหลีกเลี่ยงการนินทาว่าร้าย หรือการพูดแย่ๆถึงคนอื่น ในสถานการณ์ที่ต้องนั่งคุยกันสองสามคน แล้วคนที่คุณกำลังพูดถึงเขาไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณจะพูดถึงเขาพูดถึงในแง่ดีได้ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องไม่ดี นั่นเป็นการนินทาและที่สำคัญเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น เขาไม่มีโอกาสได้แม้แต่จะแก้ตัวว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นจริงหรือไม่จริง ดังนั้นหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงคนอื่นในแง่ที่เป็นแง่ร้ายหรือเรื่องไม่ดีนะคะ และคุณต้องฝึกใช้คำพูดที่เป็นพลังงานบวก ฝึกพูดอย่างเช่น เก่งจังเลย ยอดเยี่ยมที่สุด สุดยอดมากเลย ว่าแล้วเธอต้องทำได้ โอ้โห ฉันภูมิใจในตัวเธอมาก คำเหล่านี้เป็นคำที่ถ้าเราพูดให้ติดปาก มันจะเป็นคำพูดดีๆ ที่แม้แต่ตัวเราเองก็ยังรู้สึกดี ผู้ฟังก็ต้องรู้สึกดี แต่ครูเก๋ไม่ได้กำลังบอกว่า คุณแต่จ้องชมคนอื่นพร่ำเพรื่อนะคะ แต่ครูเก๋กำลังบอกว่า คนทุกคนมีเสน่ห์มีความน่ารัก หรือมีความเป็นธรรมชาติจริงใจและเป็นคนดีอยู่ในตัว ถ้าเกิดเขาแสดงพฤติกรรมดีๆออกมา ไม่แปลกที่เราจะเอ่ยชื่นชมเขาด้วยความจริงใจค่ะ และถ้าเราทำบ่อยๆ มันก็จะเป็นธรรมชาติในตัวเราเช่นเดียวกัน เห็นหรือยังล่ะคะว่าเสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา ไม่ใช่เรื่องของหน้าตาว่าจะต้องหล่อต้องสวยต้องดูดีต้องน่ารัก แต่มันคือสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาได้ สร้างจากไหน สร้างจากพฤติกรรม สร้างจากนิสัย สร้างจากตัวคุณเอง สร้างจากพลังงานที่คุณส่งออกไปให้กับผู้คนนั่นแหละค่ะ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่น่าดึงดูด ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์ ลองฝึกนิสัยห้าข้อที่ครูเก๋ได้พูดจบไปแล้ว ลองฝึกฝนและลองทำเป็นประจำ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มทำ คุณจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง และคนรอบข้างของคุณก็จะสัมผัสได้เช่นเดียวกันค่ะ แน่นอนถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพอดแคสต์ของครูเก๋สเตชันไว้ และถ้าคุณมีนิสัยที่คุณมีอยู่แล้วหนึ่งในห้านี้ พิมพ์คอมเมนต์บอกครูเก๋เอาไว้หน่อยนะคะ หรือถ้าคุณอยากจะเพิ่มเติมนิสัยข้ออื่นๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เช่นเดียวกันว่า ในมุมมองของคุณ คนมีเสน่ห์จะต้องเป็นคนแบบไหน ถ้าเพื่อนๆที่เขาผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ อย่างน้อยเขาจะได้ประโยชน์จากคอมเมนต์ของคุณด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบและก็ติดตามนะคะ ครูเก๋รออ่านคอมเมนต์ของทุกๆคนอยู่ค่ะ คลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ